น่าเอ็นดู ศิลปินเกาหลีชื่อดังรักขนมไทย ล่าสุดม้วนโรตีสายไหมโชว์ไปเลย ทำเอาบรรดาแฟนคลับชาวไทยพากันเอ็นดูสุดๆ เมื่อศิลปินหนุ่มสุดฮอตอย่างคิมแจจุงได้เดินทางมาที่ประเทศไทย โดยล่าสุดวันนี้แจจุงได้โพสต์ภาพของเขาขณะที่กำลังนั่งม้วนโรตีสายไหม พร้อมทั้งแคปชั่นภาษาไทยว่ามันอร่อย งานเนี้ยทำเอาบรรดาแฟนคลับชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมายเลยค่ะ และนอกจากโรตีสายไหมแล้ว คิมแจจุงยังชื่นชอบอาหารไทยอีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารไทยต่างๆ รวมไปถึงขนมกรุบกรอบและสาหร่าย สำหรับคิมแจจุงนั้นกำลังจะมีคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสอง คิมแจจุง Asian Tour Concert in Bangkok ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ ช่วงค่ำวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ ถือเป็นการกลับมาหาแฟนคลับชาวไทยในรอบ สาม ปีเลยค่ะ